สวัสดีตอนเช้าที่แสนสดใส เอ้ย ไม่ใช่ตอนเช้าแล้วตอนนี้ ตอนนี้จะบ่ายแล้ว <coughs> แน่นอนว่าเราเคยบอกว่าจะให้แนนล้างรถนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาถึงแล้ว พร้อมหรือไม่
พร้อมมาก
นั่นแหละ เราไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อให้แฟนล้างรถโดยใช้ตู้หยอดเหรียญนะครับ
ตีบตีบ สภาพ
รถสวย
ย่อยขึ้นแล้วอ่ะล่าสุด
ก็ไม่ได้ขี่นานอย่างนี้แหละ ก็วันนี้มาแบบชิวๆนะครับ ใส่รองเท้าแตะมา <laughs> เดี๋ยวล้างรถใส่ผ้าใบแล้วมันจะเปียกเอา ปกติพวกเราจะตื่นกันเที่ยงนะครับ โอ้โห ตื่นช้ามาก แต่วันนี้มีคอนเทนต์เนี่ย ก็เลยต้องรีบไปหน่อย
เอ๊ะเขามารับใคร
ฮะ
เขามารับใคร
เออ
ไปติดโควิดเปล่าวะ
<laughs> โควิดเหรอ ชิบหายแล้ว ตอนนั้นเราไปล้างตรงตอนนั้นแหละที่เราเคยไปล้างเราลืมแล้วซอยอะไร แต่ร้านนั้นมันเปิดเพลงไง ก็เลยกลัวลิขสิทธิ์มันเข้า ก็เลยเจออีกร้านหนึ่ง ร้านหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ห่างกันมาก เนี่ยแค่นี้เองถึงละ ไม่ไกลเลย แต่ดูซิว่าวันนี้คนจะเยอะไหมเนี่ย เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วเราผมแนะนำให้ล้างประมาณตอนเช้าๆไม่ก็บ่ายๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้แบบมันจะแห้งไวนะครับ ถ้าล้างตอนคืนมันแบบ ไม่นี่เกินไปมันชื้นเกินไป อ่า
อันนี้ก็คือไม่ได้เอาผ้ามาก็ต้องไปซื้อ เย่มาแล้ว
ผ้าไมโครไฟเบอร์ ที่ใช้ล้างรถสีชมพูหวานแหวว ไม่มีสีอื่นให้เลือกแล้วเขาเฮียตก ไหนดูงบดิ
มีคนจะให้ยี่สิบบาทด้วย
จริงๆยี่สิบมันก็พอนะ
ไม่พอ
เอาเหรออ่ะสามสิบบาทพอนะ
หยัดเลยนะ
กันเลย ทำอะไรก่อน
ปุ่ ปุ่มน้ำ
เออปุ่มน้ำจะสายนะ
ที่ไหนวะน้ำ
ลากสายน้ำมาก่อน เฮ้ยจับปืนดีๆนะเว้ย
ทำไมมันแรงจัง
ฉีดไม่โดนรถเลย โฟม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อันนี้มัน
เออเอาลงเอาลงเออ
โฟม เป็นสีรถเป็นสีรถ
ละเลง ใจเย็นเธอ ตัวยางตรงนี้ไม่ทั่วเลย เออเจอ หันนั่นนั่นหันมาเยอะ มายืนตรงนี้ดิ นั่นน่ะแดงๆอ่ะเอาให้ทั่ว อ่ะข้างบนเนี่ยเห็นไหมฝุ่นเต็มเลยฉีดเข้าไปเออ เออพอแล้วพอแล้ว อ่ะถูถูถู
เขาไม่ได้แกล้งนะ
ไม่ได้แกล้งเลยเหรอ
อืมก็มันไปเอง
ไปเอง
เยอะค่ะ
ไล่จากสีรถก่อน
ใครขี่ก็ไม่รู้ ต้องมาล้างเนี่ย
เนาะ เนาะเลอะไหม
เลอะ
เลอะมากไหม
มาก
เราต้องค่อยๆไล่จากสีรถแล้วค่อยลงไปข้างล่าง เออล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไป
ลองเข้าไป
ไม่ใช่มือดิ อ่า นั่นแหละทั่วยางสีรถทั่วแล้วก็ไล่ตรงอื่นต่อ เดี๋ยวนะ เหลือสองบาทแล้วเหรอ เหลือสองบาทเลย
ทำไมมันเหลือน้อยจัง
<laughs> บีบเยอะหรือเปล่าตูนแกงแล้วเปล่าวะ
อุ้ยร้อน
ร้อนร้อนร้อนเครื่องอ่ะเครื่องระวัง นะ สองตรงนี้ระวังมันร้อน ค่อยๆถู ข้างล่างนี้เช็ดยาง
ทางไหนเช็ดแล้วเนี่ย
เช็ดแล้วอะว่า ขอบล้อขอบล้อหนู อ่านั่นแหละเอ้ยไม่ใช่นั้นมันจานดินี่มันจานอันนี้ขอบล้อ
อ้าว ถ้าคนขี่มันขี่เลอะ
ไม่ได้ฉี่เยอะตรงไหนวันนั้นมันไปแล้วมันฝนตกไงให้ทำไง
ก็เอาอะไรคลุม
ไม่ได้อะเละเหมือนเดิม <laughs> มือเลอะเอาอันนั้นมา อ่าเห็นมาเลย เอาแล้ว ไอ้เฮียแล้วมันหมดแล้วเหรอวะ
เอามันแกงเรา
เอา เดี๋ยวนะตอนแรกเราหยอดไปสามสิบนะ
ตู้มันแกง
เดี๋ยวฉีดเข้าท่อนะ อ่าเช็ดด้าน อ่ะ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 ยังมีเลย
อ่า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  อ่าอ่าอ่า
อืม โอเค ประมาณนี้ฮ่า
เป่าไหม
อ่ะเป่าเป่าอีกห้าบาท ไม่ติด Nope. หาละไม่โดนกินตังฟรีห้าบาทละ อ่ะคิดว่าโอเค แน่ใจ โอเคเดี๋ยวไปดูซิว่าจะเหลือตรงไหนที่ยังไม่สะอาดมั่ง
สะอาดหมด
แน่ใจ โอเคถ้าไม่สะอาดไม่หมดอ่ะ
ก็ก็ละก็เช็ด
<laughs>
ดูดูด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าสะอาด
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ สะอาดเพราะว่า <laughs> แล้วนี่อะไรครับนี่อะไรครับนี่คืออะไรครับ
นี่คือฝุ่นก็แค่เช็ดอะ
อ๋อเราคุณบอกว่าสะอาดแล้วครับสะอาดแล้วครับสะอาดแล้วครับ <laughs> นี่อะไรครับนี่อะไรครับ <laughs> วันนี้เราก็เสียไปประมาณเท่าไหร่นะ
สี่สิบ
อืมกับสี่สิบหยอดฟรีไปห้าบาทด้วยงงมาก
ไม่เป็นไรให้เขาคนอื่นใช้
อืมให้เขาไปก็ได้แต่ถ้าตู้มีปัญหาก็โทรไปก็ได้แต่พอดีว่าเราก็ขี้เกียจเหมือนกันก็เลยไม่ได้โทรไป
ยุ่งยาก
เป็นประสบการณ์ล้างรถครั้งแรกของแนน กิ้งกิ้ง <laughs> อาจจะมีเลอะมั่งบางจุดก็เดี๋ยวผมไว้มาล้างใหม่เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ไปขี่นู่นขี่นี่มันก็เลอะอีกหลายคนอยากดูแนนล้างรถนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้เลย <laughs> ไปกลับกันดีกว่าครับ รถสะอาดเลยเว้ย โอเคก็สำหรับคลิปแนนล้างรถวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไว้ทำคอนเทนต์ใหม่รอบหน้านะครับไว้เจอกันใหม่ครับ ไป